ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้าวันนี้วันคริสต์มาสอีฟนะครับ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบหก นะครับเปิดมาปรับตัวลดลงไป สี่จุดสี่ศูนย์ จุดหลังจากนั้นก็เคลื่อนไหวสลับกันทั้งแดนลบแดนบวกนะครับขึ้นมาบวกสูงสุดนี่ก็บวกไป หนึ่งจุดหกเก้า จุดนะครับ ลบต่ำสุดก็ลบ ห้าจุดสองห้า จุดอาการก็คล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ปัจจัยก็ส่วนใหญ่ก็ยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะมีปัจจัยบวกเข้ามาเพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นของเอเชียเช้าวันนี้ค่อนข้างจะเคลื่อนไหวในแดนบวกกันเป็นส่วนใหญ่นะครับอานิสงส์จากตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับซึ่งก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งทีเดียวนะครับส่วนเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวผันผวนตลอดทั้งวันนะครับขึ้นมาบวกได้เล็กน้อยตอนช่วงเช้านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า จุดหลังจากนั้นก่อนจะปิดช่วงบ่ายนี้ลงไปทำนิวโลลบไปถึง ยี่สิบจุดหนึ่งห้า จุดนะครับดัชนีลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด จุดนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็ยังอยู่ในแดนลบโดยตลอดแต่ว่าปิดตลาดก็กระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทำให้เมื่อวานนี้ปิดตลาดไปดัชนี เซ็ต Index ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ จุดนะครับปรับตัวลดลงไป สิบหกจุดห้าแปด จุดหรือว่า หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าเป็นตลาดที่ปรับตัวลดลงแรงที่สุดในภูมิภาคเอเชียแล้วก็อาจจะเรียกว่าทั่วโลกเมื่อวานนี้เลยนะครับด้วยปัจจัยที่เป็นปัจจัยภายในของเรานะครับเพราะว่าตลาดในเอเชียด้วยกันนี่ถ้าเขาลงเขาก็ลงเพียงเล็กน้อยแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ปรับตัวลดลงนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสัก สามสี่ ตลาดเท่านั้นเองนะครับส่วนจำแนกการซื้อขายก็ปรากฏเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติก็ยังขายสุทธิแต่เริ่มบางลงนะครับขายสุทธิเมื่อวานนี้ แปดร้อยสามสิบห้าจุดสามเจ็ด ล้านบาทนะครับในขณะที่สถาบันก็กลับมาขายสุทธิด้วยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าสี่ ล้านบาท บัญชีหลักทรัพย์แล้วก็นักลงทุนรายย่อยเมื่อวานนี้ซื้อสุทธินะครับส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับก็ประกอบไปด้วยธนาคารกสิกรไทยปตท ซี พี ออล นะครับแล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยาหรือเบแล้วก็อันดับห้านี่ก็เป็น เอ โอ ที นะครับการท่าเมื่อวานนี้หุ้นเบปรับลดลงถึงแปดบาทนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ามาเทขายกันโดยโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆตลาดนี่หนักทีเดียวนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐครับตลาดหุ้นยุโรปเองก็ดูจะได้รับอานิสงส์จากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งมีการแถลงกัน เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็คริสตินลากาดผู้อำนวยการ ไอ เอ็ม เอฟ เองก็ออกมาค่อนข้างจะให้การยืนยันว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะครับส่งผลดีต่อตลาดหุ้นของยุโรปนะทำให้เมื่อคืนนี้ปิดตลาดก็สามารถบวกนะครับเป็นวันที่สี่ในวันทำการติดต่อกันเลยนะครับโดย Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนนี่บวกไป เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สาม จุดนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมันนะครับดัชนีไปปิดที่ เก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จุดแล้วนะครับบวกไป แปดสิบแปดจุดหกสี่ จุดหรือว่า ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับส่วนฝรั่งเศสครับดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ เมื่อคืนนี้บวกไป ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง จุดครับ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับซึ่งบ่งบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีสัญญาณการฟื้นตัวหรือว่าขยายตัวที่แข็งแกร่ง อย่างที่ธนาคารกลางสหรัฐเคยได้ตัดสินใจใช้เป็นข้อมูลในการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะครับโดย ทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐก็ได้ประกาศตัวเลขของ การใช้จ่ายนะของผู้บริโภคในเดือน ตัวเลขเดือน พฤศจิกายนนะครับปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบห้าเดือนนะครับก็คือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เดือนตุลาคมนั้นปรับเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับเดือนพฤศจิกายนนั้นก็ปรับขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันทอมสันรอยเตอร์ร่วมกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนก็ได้ไปสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมนะครับก็ปรากฏว่าปรับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ แปดสิบสองจุดห้า จุดนะครับก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากเดือนพฤศจิกายนซึ่งอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับในขณะที่เรื่องของการบริโภคนั้นเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ช่วยหนุนทำให้มีแรงซื้อเข้ามาแล้วก็จนกระทั่งเรียกกันว่าเป็น Santa Rally เลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ที่ตลาดหุ้นสหรัฐครับดาวโจนส์ปิดตลาดบวกไป เจ็ดสิบสามจุดสี่เจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ นะครับก็บวกไปค่อนข้างร้อนแรงนะครับ สี่สิบสี่จุดหนึ่งหก จุดหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากทั้งหุ้น Apple แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับที่เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทำ New High กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ก็บวกไป เก้าจุดหกเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งดาวโจนส์แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ก็ทำ New Record นะครับเป็นสถิติสูงสุดตลอดกาลรอบใหม่นะครับทั้งดัชนี ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดหกหนึ่ง จุดของดาวโจนส์แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้า จุดของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็เปิดตลาดมานะครับนิเคอินี่วันนี้เปิดเป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้หยุดวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับเปิดตลาดมาก็รับข่าวดีของสหรัฐนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่หนุนทำให้หุ้น ของสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างสวยงามนะครับก็ทำให้เช้าวันนี้นิเคอิก็ตามไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ดัชนีล่าสุดนี้บวกอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขสูงสุดของนิเคอิในรอบ หก ปีนะครับส่วนเซี่ยงไฮ้ก็บวกอยู่ สิบสามจุดสี่สาม จุดครับ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งฮ่องกงบวก หนึ่งร้อย สี่สิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะครับ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับหุ้นของจีนนะครับ ส่วน Straits Times สิงคโปร์ก็บวกอยู่ เก้าจุดห้าเก้า จุด ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน่าเสียดายครับ อินโดนีเซียล่าสุดนี้ปรับลดลงไป เจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าจะมีแรงเทขายจากต่างชาติซึ่งอาจจะขายวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดยาวคริสต์มาสนะครับส่วนฟิลิปปินส์วันนี้หยุดเรื่องคริสต์มาสอีฟนะครับก็ปิดทำการของตลาดหุ้นเขานะครับ ส่วนค่าเงินบาทเช้าวันนี้เปิดตลาดมาทรงตัวนะครับอยู่ที่ สามสิบสองจุดหกเจ็ด ถึง สามสิบสองจุดหกเก้า บาทต่อดอลลาร์แต่ว่าทันทีที่เปิดมาก็อ่อนค่าไปแตะระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปีเลยนะครับก็คือ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับสำหรับค่าเงินส่วนค่าเงินเยนก็อ่อนค่าในเช้าวันนี้ครับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสามสอง เยนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสามจุดเก้าเก้า ส่วนยูโรทรงตัวนะครับเปิดตลาดมาเช้าวันนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหกแปดห้า นะครับในขณะที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ หนึ่งจุดสามหกเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดสามหกเจ็ดเจ็ด นะครับมาดูเรื่องของ น้ำมันกันนะครับก็ปรากฏว่าจากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มขยายตัวนะครับ ก็ดูเหมือนว่า นักลงทุนเองกลับไม่ค่อยที่จะเน้นปัจจัยเรื่องตรงนี้นะครับแต่ว่าไปเน้นปัจจัยว่ากำลังจะมีวันหยุดยาว ต่อเนื่องกันนะครับทั้งสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับเนื่องจากทั้งวันคริสต์มาสแล้วก็จะไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าการใช้น้ำมันน่าจะปรับตัวลดลงนะครับก็ส่งผลให้เมื่อคืนนี้ก็มีแรงเทขายจนกระทั่งน้ำมันของสหรัฐนะครับเวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตก็เมื่อคืนนี้ลงไป สี่สิบเอ็ด เซนต์นะครับก็ปิดไปที่ เก้าสิบแปด เหรียญเก้าสิบเอ็ด ทำท่าว่าจะไปที่เกือบๆจะไปหนึ่งร้อยเหรียญแล้วย่อลงมาอย่างนี้ก็คงจะสบายใจกันมากขึ้นนะครับส่วนเบรนท์เมื่อคืนนี้ก็ยังขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด เซนต์นะครับก็ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบหก เซนต์ในขณะที่น้ำมันดูไบเมื่อวานนี้ขึ้นไปถึง หนึ่ง เหรียญยี่สิบเจ็ด เซนต์นะครับก็ถือว่าขึ้นแรงวันนี้เข้าใจว่าน้ำมันที่ตลาดเอเชียนะครับทั้งดูไบแล้วก็น้ำมันสำเร็จรูปสิงคโปร์เนี่ยก็อาจจะย่อลงได้เล็กน้อยตามน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบรนท์นะครับแต่เชื่อว่าน่าจะทรงตัวแต่เนื่องจากเมื่อวานนี้ขึ้นไปแรงนะครับก็ส่งผลให้ในบ้านเราค่าการตลาดในขณะนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าหนึ่งบาทในทุกผลิตภัณฑ์นะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานแห่งชาติก็ตัดสินใจที่จะใช้เงินจากกองทุนเข้าไปอุดหนุนน้ำมันดีเซลนะครับเพื่อที่จะตรึงราคาไม่ให้ขยับเกินกว่า สามสิบ บาทตามนโยบายรัฐบาลนะครับแต่ว่าในส่วนของเบนซินกับแก๊สโซฮอล์นี่ตอนนี้ท่านที่ใช้น้ำมันประเภทนี้เติมเต็มถังได้เติมเลยนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าไม่วันนี้ก็ต้องพรุ่งนี้แหละครับคงจะมีการประกาศปรับราคาน้ำมันแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะปรับขึ้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ สตางค์นะครับในรอบนี้เอาละครับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ครับอย่างที่เรียนนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการเปิดเผยเรื่องของตัวเลขการใช้จ่ายผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนธันวาคมซึ่งตัวเลขออกมาดีทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสะท้อนว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นก็คงจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับส่งผลให้ดอลลาร์ก็แข็งค่าต่อเนื่องนะครับแล้วก็การที่ดอลลาร์แข็งค่า ก็ถือว่าเป็นผลในทางลบต่อทองคำนะครับเมื่อคืนจึงมีแรงเทขายทองคำจนกระทั่งทองคำก็หลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ลงมาหกเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ครับก็มาปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้ราคายังทรงๆอยู่ในระดับที่แม้ว่าจะต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับแต่ว่าก็ยังลงไปไม่ลึกนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเทศกาลก็ยังมีแรงซื้อนะครับเพื่อที่จะให้ทองคำนั้นก็เป็นของของขวัญของฝากกันนะครับแรงซื้อตรงนี้ก็ช่วยพยุงราคาไว้จนกระทั่งส่งผลให้ราคาเช้าวันนี้ทางฝั่งเอเชียนั้นก็ขยับขึ้นไปเล็กน้อยด้วยซ้ำไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เหรียญยังไม่ทะลุ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับแล้วก็แนวโน้มนั้นก็ดูเหมือนว่าสำนักวิจัยต่างๆก็เชื่อว่าจะยังเป็นขาลงนะครับอาจจะลงไปลึกต่ำกว่าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญในปีหน้าก็เป็นไปได้ต้องติดตามนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำบ้านเราประกาศราคาครั้งแรกนี่บวกไปห้าสิบบาทนะครับปัจจัยสำคัญก็มาจากเงินบาทที่อ่อนค่านะครับโดยเขาโค้ดเงินบาทในการประกาศราคาครั้งแรกที่บวกไปห้าสิบบาทนี้เนี่ยโค้ดไปถึง สามสิบสองบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์นะครับทั้งทั้งที่ราคา Gold Spot นี่ค่อนข้างนิ่งๆที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับก็ทำให้เช้าวันนี้ราคาทองคำแท่งนะครับขายออกนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับรับซื้อก็ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณก็ตอนนี้รับซื้อนี่เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท เก้าสิบหก สตางค์นะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ